ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็ มากิน มะขามแช่อิ่มพี่น้องขามแช่อิ่มเนาะ กดพริกครับโอ้ยเห็นแล้วครับ น้ำลายแตกพี่น้อง มาครับมากินน้ำกันครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจกด เบิ่งช่องอ้ายทอง ออนทัวร์นะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับเนาะ มากินน้ำกันพี่น้องมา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  นี่ครับ อืม อืม แต่เพิ่นว่าหวานพี่น้อง หวานตาสม นี่ครับ อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ อืม โอ้แซ่บอีหลีเนาะพี่น้อง ขณะนี้ก็ประมาณหกโมงแลงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศกำลัง ร่มรื่นครับพี่น้อง ก็สิอึมครึมจังเลยครับเพราะมันอยู่ไกลป่าครับ ทุกคำต้องหยีตาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่ามันหวานบ่เผ็ดเอ้ยมันบ่เปรี้ยว อืม หวานตาสมเนาะ เสียงหยังเนาะ เสียงไม้หักพี่น้อง อย่ามาหยอกกันเด้อ เอา บอกว่าอย่ามาหยอกกัน ขอสิ กินให้มันแล้วก่อนเด้อ เอ มันตั้งไหนพี่น้อง กำลังสิโพเพพอดีพี่น้อง ผู้ใดมาหยอกเนาะ ทำเสียงหักไม่อยู่ในป่าผมเลย โอ้ย แซ่บๆพี่น้อง อย่างฟินเลยพี่น้องเลย แม่นแมวบ่ล่ะพี่น้อง เสียงหมาหอน กินแล้วก็เด้อครับเด้อ อย่างน้อยกินได้น้อย คนงาม ต้องมาขอทานพี่น้องเอ้ย เสียงหมาหอนมันจะในป่าผม เดี๋ยว ไอ้ทองมาขอทานอะไรทองกันจะขอจบคลิปไปสำนีก่อนนะครับเด้อ ไม่ไหวแล้ว มันต้องสิโพเพแล้วครับ มาพี่น้อง กินมาเนี่ยมันอยู่ครับบรรยากาศมัน ตื่นๆยังไงพวกนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอทานแล้วพี่น้อง ไปแล้วเด้อ